สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเครื่องสำรองไฟ UPS ยี่ห้อ APC ตัวนี้กันค่ะ เครื่องสำรองไฟอันนี้ปอยสั่งมาจากแอป Lazada นะคะ ราคาประมาณ 1,600 กว่าบาทค่ะ เป็นขนาด 800 VA 480 วัตต์นะคะ เครื่อง UPS อันนี้ปอยตั้งใจจะมาใช้กับ iMac เครื่องนี้เลยค่ะ ตอนแรกที่ปอยซื้อ iMac มาเนี่ยปอยก็คิดว่าเครื่องสำรองไฟอาจจะไม่จำเป็นนะคะ แต่พอใช้ใช้ไปก็รู้สึกว่าเครื่องสำรองไฟเนี่ยค่อนข้างจำเป็นเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ใช้ iMac มาเนี่ยไฟที่บ้านปอยตกไป 2 ครั้ง แล้วก็ดับไป 1 ครั้งระหว่างที่ใช้คอมพิวเตอร์อยู่นะคะ พอไฟดับเนี่ยเครื่องคอมก็ดับไปเลยค่ะปอยก็กลัวว่าคอมพิวเตอร์จะพังนะคะ ก็เลยซื้อเป็นเครื่องสำรองไฟแบบนี้มาใช้ดีกว่าค่ะ เครื่อง UPS อันนี้ปอยตั้งใจจะเอามาใช้แค่ให้มีเวลาพอที่จะเซฟงานแล้วก็ปิดคอมเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อที่ไฟเยอะมากนะคะ ซื้อแค่ 800 VA 480 วัตต์ค่ะ มาดูที่ด้านหลังกล่องกันนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านหลังจะมีตารางระยะเวลาการใช้งานของเครื่อง UPS อันนี้อยู่นะคะ ที่อันล่างสุดจะเป็น iMac 27 นิ้วค่ะ ระยะเวลาใช้งานจะอยู่ที่ 2.5 นาทีนะคะ ของปอยจะเป็น iMac 24 นิ้วค่ะ คิดว่าระยะเวลาการใช้งานเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะมากกว่าสักเล็กน้อยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองใช้งานให้ดูนะคะ นี่ค่ะสำหรับหน้าตาของเครื่อง UPS ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเต้ารับทั้งหมด 4 ช่องค่ะ ตัวเครื่องค่อนข้างจะหนักพอสมควรเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแรกตอนที่เราแกะกล่องออกมานะคะ ให้เราเสียบตัว connector สีเหลืองเอาไว้ตรงช่องตรงนี้ค่ะ ตอนแรกตัวสีเหลืองก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ยังไม่เสียบลงช่องค่ะ ให้เราเสียบเข้าไปในช่องนะคะ จากนั้นก็ให้เราเสียบไฟเพื่อชาร์จแบตค่ะ อันนี้ปอยเสียบทิ้งไว้ 1 คืนแล้วนะคะ คิดว่าแบตน่าจะเต็มแล้วค่ะ แล้วก็ ตรงฝั่งนี้จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ปอยจะเอาสายไฟเสียบกับตัวรางปลั๊กนะคะ จริงๆแล้วสายไฟอันนี้ต้องเสียบกับเต้ารับของไฟบ้านเลยนะคะ แต่อันนี้ปอยจะสาธิตให้ดูค่ะ เสียบกับรางปลั๊กจะได้เห็นได้ชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ เสียบแล้วก็เปิดสวิตช์นะคะ จากนั้นปอยจะเอาสายไฟของเครื่อง iMac เสียบเข้าไปกับเครื่อง UPS นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ต่อมาปอยจะกดปุ่มเปิดเครื่องที่ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเสียงขึ้นมาค่ะ จากนั้นปอยจะทดลองเปิดเครื่อง iMac นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็เปิด iMac ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติว่าปอยกำลังนั่งตัดคลิปอยู่แล้วไฟดับนะคะ นี่ค่ะ ปอยจะปิดสวิตช์ของรางปลั๊กเลยนะคะ ตัวเครื่อง UPS ก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็จะส่งไฟไปที่ตัว iMac นะคะ ทีนี้ปอยจะลองเซฟงานแล้วก็ปิดเครื่องดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ ก็มีเวลาให้เซฟงานแล้วก็ปิดเครื่องได้แบบสบายๆเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีเสียงเตือนอยู่เป็นระยะระยะค่ะ ว่าไฟที่ใช้อยู่เนี่ยจ่ายมาจากตัวแบตเตอรี่ของเครื่อง UPS นะคะ เราจะเปิดไฟกลับมานะคะ ส่วนตัวปอยตั้งแต่ใช้งานเครื่อง UPS มาอันนี้ก็ชอบมากๆนะคะ รู้สึกสบายใจเวลาใช้คอมพิวเตอร์ไม่ต้องกลัวไฟตกหรือว่าไฟดับเลยค่ะ เครื่องนี้จะใช้เสียบกับคอมพิวเตอร์หรือว่าเสียบกับเราเตอร์หรือเครื่องไฟฟ้าอื่นๆก็ได้นะคะสำหรับใครที่ทำงานคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านปอยแนะนำเลยค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ